อ้าวออกตัวได้บ่พี่น้องออกตัวได้บ่ สามห้าศูนย์นะ ออกตัวได้บ่อ้าว เราเกียร์ถอยแล้วบาดเนี่ย อ้าวถอยก็บ่ได้เดินหน้าก็บ่ได้ อ้าว เดี๋ยวลงไป มื้อนี้เอาสองเที่ยวก็พอแล้วค่อย กูมือวาด วาดนี่ได้ห้าเที่ยวมื้อนี้ขอสองเที่ยวก็พอแล้ว <laughs> เอาโยกลงไป ถอยโยกเอา เอาเกียร์ถอยระบาดเนี่ยเอาอึบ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  เอา สามห้าศูนย์ด้วยนี่สามห้าศูนย์ด้วยนี่ เอาเดินหน้าเดินหน้าเอา เอา ไป โอ้ยอยากไปดมมังขาดมึงเด้ก็จะหอมมา <laughs> ไปแล้วพี่น้องใส่ๆก่อน ปวดหัว